แล้วก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมในทุกๆวันนะคะ ช่องนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็น somtam นะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่แม่จ๋าชื่นชอบนะคะ ก็จะกินบ่อยนิดนึงนะคะ ไม่นิดแต่เยอะเลย มาทุกคนวันนี้ตำมะละกอกุ้งสด แรดิชปลูกเองทุกคนนะคะ มีขนมจีนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือใบแรดิชนั่นแหละค่ะ คือบางคนส่วนมากนะคะ ส่วนมากที่แม่จ๋าเห็นคือเขาจะไม่กินนะคะ เขาจะไม่กินใบ เขาจะกินแต่ผลมันเนาะแม่จ๋าก็ไม่รู้ว่าทำไมมันอาจจะไม่อร่อยหรือมันอันนี้แม่จ๋าไม่ทราบเหมือนกันนะคะสำหรับสำหรับแม่จ๋า เอ่อแม่จ๋ากินนะคะเอ่อแม่จ๋ากินใบเขานะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าอร่อยอร่อยอะไรมากมาย แต่ว่าแต่ว่ากินนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่า เอ่อที่คนเขาไม่นิยมกินแม่จ๋าคิดว่านะคะในในความรู้สึกส่วนตัวที่ตัวเองกินมา คือใบเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนหนามเล็กๆกับทุกคนเอ่อเวลาผิวสัมผัสมันจะเหมือนเป็นขนขน ขนหนามหนามนะคะ แล้วก็มันจะออกขมๆนิดๆนะคะ อารมณ์เหมือน เอ่อผักกาดหินป่ะนะผักกาดหินเนาะคนไทยอาจจะไม่รู้จักหรือว่าแม่จ๋าก็ไม่รู้ว่าชื่อไทยเขาชื่ออะไรเนาะแต่มันจะเป็นภาษาอีสานภาษาที่บ้านแม่จ๋าพูดก็จะเป็นผักกาดหินมันจะแบบว่า หินหินน่ะ <laughs> ทุกคนมันจะหินหินเนาะเอาเป็นว่าแม่จ๋ากินก็แล้วกันนะทุกคนมาลุยกันเลยดีกว่ามีกระเจี๊ยบด้วยเด้อโอ้โหมา somtam มะละกอประปรายไปด้วยแครอทนะคะ วันนี้รสชาติจัดจ้านนะคะจัดจ้านนะเห็นสีแบบนี้จัดจ้านนะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด มาครบ วันนี้รสชาติแบบว่า รสชาติแบบสำหรับคน แห้งๆมานี่สว่างโล่เลยตาสว่างโล่ส่าง ปลูกเองค่ะแรดิชก็เลยกินใบแต่แต่ ถ้าซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็แม่แม่จ๋าก็จะกินบ้างนะคะถ้าใบเขายังดูสดๆอยู่เนาะ แต่ที่ปลูกเองนี่จะกินใบตลอด เพราะเรารู้ว่า เราไม่ได้ฉีดยาเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆ แซ่บเหมือนเดิม กระเจี๊ยบนะแม่จ๋าจะชอบกิน แบบไม่ต้ม มันจะกรอบๆ แล้วมีความเมือกของเขามันจะ นิดๆ แต่ถ้าเราไปต้มเมือกมันจะเยอะ ในความรู้สึกของแม่จ๋า มันก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบ ใครชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นนะทุกคน ชอบไม่เหมือนกันหรอกคนเรา อืม กุ้งลายเสือ โอ้คอร้องอีกแล้ว ปลูกไว้เยอะต้องรีบกิน ช่วงนี้ก็จะเห็นกินแรดิชบ่อยหน่อย ต้องรีบกินเดี๋ยวกินไม่ทัน มันมีวิธีถนอมหรือเปล่าแม่จ๋าไม่รู้เลย ไม่น่าจะมีวิธีถนอมนะ อย่างผักอื่นเรายังมีวิธีถนอมเนาะ เก็บไว้กินนานๆ อืม รสชาติแบบ ส่าง ส่วงแล้วก็ส่างรสชาติ อืม ร่วง อืม จี๊ดจ๊าด อืม เลิศมาก มา เดี๋ยวตัวนี้ปิดท้ายรายการ อู้ยตัวเบอเริ่มเบล่มดูทุกคน ท้ายรายการนะคะคำนี้ กุ้งตัวนี้ ล่ำลากันไปด้วยกุ้งตัวนี้ค่ะ อืม เลิศมาก เลิศ เลิศเลิศแซ่บแซ่บ โอเคทุกคนขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนแล้วนะคะแต่ว่าอย่าลืมทุกคนมากินด้วยกันอีกนะในคลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะคลิปนี้แม่จ๋าต้องขอขอบคุณทุกๆการ support นะคะทุกไลค์ทุกๆเอ่อคอมเมนต์ นะคะก็แล้วเดี๋ยวยังไงพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขทุกท่านทุกคนเลยจ้าไปก่อนแล้วบ๊ายบาย